โหแม่นอีหลีพี่น้องของจริงเลย เห็ดนางรม มันก็ขึ้นให้ตลอดดีแท้เนาะ ตอนแรกเลยนะวิธีส่องเห็ดของข่อยได้พี่น้อง มองมาจากหน้าต่างบนบนบนบ้านนะที่มันติดกับไอเอ ติดกับป่าตรงนี้แหละ มองลงมาป๊าดเป็นอีหยังวะแล้วทีนี้ค่อยก็ใช้กล้องโทรศัพท์นี่แหละแล้วก็ขยายขยายดูว่ามันเห็ดนี่หว่า ฝ้าวแล่นมาพี่น้องบัดนี้ มันก็เกิดตลอดอยู่ตัวนี้เนาะ โอ้รอบนี้บ่หลายว่ะรอบนี้บ่แบบ บ่อลังการเต็มขอนนั่นนะพี่น้อง อืม ที่แรกก็นึกว่าอันที่ที่เป็นเห็ดตีนกับแก่นเนาะว่าขาวๆโอ้ยมันคือสิบ่แม่นดอกว่าซั่นก็เลยขยาย ขยายเบิ่งท่านแล้วอ๋อ น้อยๆนะเนี่ยเพิ่นก็เกิดพุ่นน่ะ อืม เฮาเก็บจังซี่บ่เฮาเก็บพวกบานๆมันไปมันบ่บานนี้มื้ออื่นก็สิมีอีกเด้บานมื้ออื่นข่อยก็สิมาถ่ายอีกบัดนี้ เออ นี่ข่อยสิเก็บซุ่มมื้อนี้ไปซะก่อนนี่นี่มื้อนี้บัดนี้มื้ออื่นก็สิจังซี่เด้บาดนี่อันตะเปาะตะแปะเนี่ยอันอยู่ใต้ขอนน่ะมันก็สิมันก็สิเกิดขึ้นมานะพี่น้องเออมันสิขึ้นเด้บาดนี้ ก็ได้ถ่ายอีกแล้วคลิปมันก็ตื่นเต้นตลอดตัว แต่ได้ถ่ายเฮ็ดมันก็ไอ้ซื่นซ้ำหัวใจตัวเห็นบ่ อืม ก็ดีอยู่พี่น้องเขาเกิดให้กินตลอดอยู่เนาะ อืม พอได้เก็บกิน กินจนแบบอัน ส้มแซ่แข็งกับแซ่ไปหันนะพี่น้อง แซ่แล้วก็เอาออกมากินทุกมื้อแหละ จักว่าอันสีเหลืองสีขาว เอาออกมากินจนว่า มันแน่นตู้นะพี่น้อง มันมันตู้ใหญ่ๆสองตู้ละตู้ตู้แช่เหมือนกับไอ้ตู้แช่ไอศครีมน่ะนะ นั่นแหละ บัดนี้เขาก็อันนั้นตัวบัดนี้ ก็กินแน่มันมันในนะพี่น้องเขาเขาเรียกว่าอะไร แบบว่ามันกินทุกมื้อหลายมันก็แบบเหมือนความเคยชินน่ะเอ้ย เอาออกมากินสักหน่อยว่าทีถ้ามีแก้วมีปนเนี่ยก็สิเอาเอาเห็ดออกมา แล้วไล่น้ำแข็งกับน้ำร้อนลวกจักหน่อยน้ำร้อนลวกแล้วก็เออ กินกับน้ำพริกอย่างเงี้ยเออ มันก็จะมีอะไรที่แบบ ทำให้เราต้องได้กินข้าวทุกวันน่ะ เออประมาณนั้นแหละ มันก็เลยแบบเออ เป็นการเออ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหน้าหนาวนี่มันก็หนาวแล้วบ้านฉันนี่หนาวแล้วนะสามอาทิตย์เนี่ย หนาวตลอดทั้งวันเลยนะ แล้วทีนี้มันก็จะเป็น เป็นเห็ดขอนสนได้บานนี่พี่น้องมันก็สิเป็นเห็ดอันนั้น เห็ดชนิดใหม่มันก็สิเกิดมาได้บานนี่พี่น้องมันว่าล่ะ เราก็จะได้เห็ดชนิดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เราก็กินอันนี้ไป แล้วอันใหม่มันก็ขึ้นมาแทน ก็เก็บกินไว้ก็เก็บไว้เผื่อหน้าอันหน้าหิมะอะนะพี่น้องเออ เขาก็เก็บไว้เนาะ คนน่ะ เขาเขาก็คือเออขอถ่ายก่อนเด้อพี่น้องก่อนสิเก็บก็เลยขอถ่ายรูปมันก่อน ถ่ายไป อืม นี่ขอนนี่หมานคักแม่นขอยย้ายบ้านแม่นข่อยขายบ้านหลังนี่ข่อยก็ย่านตัดเอาขอนอยู่พ่อใหญ่หัวขวนว่าสันเนาะไอ้คนสามีหัว หัวเราะเนาะขำใหญ่เลย ถ้าจะตัดไปทำไมเออฉันก็จะตัดเอาไปด้วยถ้าฉันน่ะขายบ้านหลังนี้ฉันก็จะขนไปด้วยนี่แหละ โอ้ยกว่าเธอจะได้ขายกว่าเราจะจัดการทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะ อีกสองสามปีจะได้ขายเปล่าเออมันก็ไวขนาดนะสองสามปีน่ะใช่ไหมนี่ก็หมดไปแล้วปีหนึ่งเนี่ยมาอยู่นี่น่ะ ไวไหมล่ะครบครบปีเดือนนี้แหละเออมาอยู่ครบปีหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องซื้อบ้านหลังนี้น่ะ ไวเนาะไวมากเลย แบบว่ายังไม่ได้ทำทำอะไรเลยยิ่งหน้าร้อนนี่นะ เรายังไม่มีหน้าร้อนกับเขาเลยพี่น้องเออ ให้คอยเว้าซะอืม บ่มีหน้าร้อนน้ำเขาเลย นี่แต่หน้าหนาวเฮี้ยนข่อยนี่ เพราะต้นไม้มันหลายตีนะฮะ แบบว่ามันไม่มีแดดอะเนาะมันไม่ถึงกับร้อนแล้วทีนี้มันจะเป็นอากาศแบบเออถ้าอันนี้มันสิเอานะพี่น้องเรียกว่าอบอ้าวน่ะ อบเอาอโนไทยนะก็เอิ้นหยัง มันไม่ร้อนนะมันอบอ้าวแบบไม่มีแสงแดดโอ้แข็งไอ้แสดงว่าซุ่มมันนี่เนี่ย เขาแก่หรือตัวนี่ตอนนั้นมัน ตอนตอนที่มันอ่อนๆนั่นปีกมันงามงามพี่น้องสวยงามเหมือนนางฟ้านางหงส์เลย สวยงามมากเนาะเออ ก็สิเลาะไป มือนี่ก็ให้มาเบิ้ง ก็สิเก็บเท่าพวกที่เก็บได้ สิเก็บพวกนี้ล่ะ แล้วพวกนั้นก็จะจะมาเก็บอีกพรุ่งนี้ให้มันโผล่ขอนมาอีกก่อน เอาพวกที่มันบานก่อน นี่นี่นี่มาดูอีกขอนหนึ่งนี่พี่น้องเออ จะให้ดูขอนนี้ด้วย อ่าโน้เห็นไหม มีอยู่เด้พี่น้อง มีพอให้เก็บอยู่พุ่นน่ะโอ้ เขาท่าเขาท่า พุ่นน่ะโอ้มันอันนี้ตัวนี้ ไม่ทับมันอยู่ติ มันก็ได้ ไม่ทับว้ายมาโดนเติบแล้วบ่แม่นอันนั้นแล้วบ่ มาโดนเติบแล้วเด้บ่แม่นปิ้งอันปลาข่อยใหม่แล้วบ่ปานนี้ หืม บ่ได้บอกพ่อใหญ่ไว้ซ้ำ ปิ้งปลาไว้เลี้ยวเห็นเห็ดแล่นลูบใส่เห็ดอโลด อืมไปตะนายข่อยก็เลย เอ้ยพี่เห็นบ่ ขอถ่ายรูปสักคนละ บัดนี้ก็สิเอาไม้เอาเอามีดมางัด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 เอาโลด ค้อนนี่ ค้อนนี่ก็บ่หลายปานใดค้อนนั่นก็บ่หลายปานใดฝนมันบ่ตกมาเด้ เออมันหนาวแล้วเฮียนข่อยนั่นพี่น้อง แต่ไอ้พวกที่ที่จะโผล่ๆมันก็มาอยู่นะเห็นไหมเอ้ยดีจัดเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเทวดาที่ปกปักรักษาป่านี้ โอ้ยพุ่นน่ะเห็นบ่ แต่เก็บเห็ดมันก็มีความสุขแต่ละพี่น้องมันก็คิดมันก็คือบ้านเฮาหั่นนะ ก็ย่างขอนขึ้นไปใส่นอบัดนี้ข่อย ขอนมันทับอยู่ อืม เอ้ยพ่อใหญ่นี่สิว่าอีนายอันนี้แล่นไปหยังนอสิว่าเด้เนาะ อืม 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 ง้างของ ง้างขอนก็สิตดแตกซะบ่ โอ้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  มันก็หลุดอยู่ดีนั่นแหละ หนักเติบอยู่เด้ เดี๋ยวเอามีดมาสอยก่อนพี่น้องอืม คลิปสมเห็ดเนาะพี่น้องบ่แม่นคลิปเก็บเห็ด บ่ได้เก็บให้เบิ่ง ข้าเซยส้มอยู่นี่ล่ะข่อย ส่วนมากก็บ่ได้เก็บดอกเขาเขาบ่ได้เอาขากล่องมา เพราะว่า ไม่หานะมีอยู่บ่หาพี่น้องข่อยคิดเสียเวลา อืมเห็นเนาะ มันก็ดอกใหญ่ดอกงามเห็นบ่ อืม ดอกงามพอล่อพอเล่